ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชรได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนสถานศึกษา ในปีพุทธศักราช 2563 ได้รับการประกาศให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ในปีการศึกษา 2564 เป็นศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งแรกที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์อำนวยการใหญ่ จิตอาสาพระราชทาน 904 วปร ศูนย์การเรียนกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง โรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัย และคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ประภารัตยาธนิตาผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร ดิฉันน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันและนำมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชรจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนพิการตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการเรามีจุดมุ่งหมายในการฟื้นฟูสมรรถภาพของนักเรียนพิการให้ได้มากที่สุดให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและไม่เป็นภาระต่อผู้อื่นมีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยรูปแบบ SPEC KPP Model โดยการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นจุดที่ควรพัฒนาโอกาสและอุปสรรคนำมาเป็นข้อมูลในการกำหนดทิศทางในการพัฒนาสถานศึกษาเน้นการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ยึดหลักคุณธรรม มีหลักในการคลองตน คลองคน และคลองงาน ปลูกฝังเสริมสร้างให้มีการเรียนรู้ เพื่อให้สามารถรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง หลักสูตรสถานศึกษามีการบูรณาการโดยใช้หลักการ3ห่วง2เงื่อนไข4มิติ โดยมีเป้าหมายของหลักสูตรคือ คืนเด็กสู่สังคมพอเพียงพึ่งตนเองได้ ผู้บริหารได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันและการบริหารงาน นอกจากนี้ยังสร้างความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีการนิเทศกำกับติดตามให้คำแนะนำทำให้ครูผู้สอนสามารถวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคลลงสู่การพัฒนานักเรียนด้วยรูปแบบกิจกรรม ใช้นวัตกรรมต่างๆ ผ่านการทำวิจัยในชั้นเรียน มีการตรวจสอบและวัดผลประเมินผล ด้วยวิธีที่หลากหลายและเหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมโดยนำเทคโนโลยีเสมือนจริง มาประยุกต์ใช้และเผยแพร่ผลงานผ่านโครงการ ระบบสื่อสาระออนไลน์ เพื่อการเรียนรู้ทางไกลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวโรกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 สถานศึกษาทำการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบ AR มาอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นนวัตกรรม Special AR Passport จากครูสู่ห้องเรียนเปลี่ยนผ่านไปสู่บ้านและออนไลน์ สำหรับครูและบุคลากรของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชรได้ร่วมกันวิเคราะห์พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย โดยมีการสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในแผนการสอนเฉพาะบุคคลของนักเรียนตามศักยภาพและประเภทความพิการ และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงให้กับนักเรียน นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาจัดการเรียนการสอนโดยใช้โคกหนองนา เป็นแหล่งเรียนรู้ในการบูรณาการทักษะต่างๆที่สอดคล้องกับศักยภาพและความต้องการจำเป็นพิเศษของนักเรียน
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร จัดและบริการทางการศึกษาให้กับนักเรียน เน้นการปฏิบัติจริง ในรูปแบบครูพาทำ ครูเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตน และเป็นผู้นำพานักเรียนทำกิจกรรมสู่ความพอเพียง ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรม ด้วยจุดเน้น ลดการช่วยเหลือเพื่อการพัฒนา สู่วิถีชีวิตของนักเรียนในการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด ออกแบบกิจกรรมประจำวันที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมการออมเงิน กิจกรรม 5 วัน 5 กิจกรรม กิจกรรมเกษตรชีววิถี กิจกรรมแพทย์แผนไทย นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โคกหนองนา เป็นแหล่งเรียนรู้ในการบูรณาการทักษะต่างๆ ที่สอดคล้องกับศักยภาพ และความต้องการจำเป็นพิเศษของนักเรียน จากการจัดกิจกรรมสถานศึกษา รูปแบบครูพาทำ ทำให้นักเรียนเห็นแบบอย่างที่ดีของครู นำมาสู่การประพฤติปฏิบัติตนในการให้ความร่วมมือ ปฏิบัติกิจกรรม ไม่เบียดเบียน หรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ครูและบุคลากร สามารถปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาใช้ในการพัฒนางาน รวมทั้งปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม จนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆ สามารถขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสู่สถานศึกษาหรือหน่วยงานที่สนใจ โดยการเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย และสถานศึกษาทั้งในและนอกสังกัดที่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนและศึกษาดูงานในสถานที่จริง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาการศึกษา โดยให้ความเห็นชอบในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุน ส่งเสริม ร่วมคิด ร่วมพัฒนาการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียงอย่างต่อเนื่อง
ด้านงานอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร เราได้มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โดยยึดหลัก การออกแบบที่ลงตัวทั้งทางด้านฟังก์ชันและดีไซน์ ที่ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความปลอดภัยต่อนักเรียนและผู้มารับบริการ มีการจัดสภาพบรรยากาศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพร้อมต่อการใช้งานในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มุ่งพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้สามารถปรับตัวเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างพอเพียง รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นมีทั้งทักษะการดำรงชีวิตคุณธรรม รู้จักอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรด้านการศึกษา เราเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มีการส่งเสริมสนับสนุน ด้านการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนผู้พิการ จนส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาที่มีคุณภาพ จนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในบทบาทที่ว่าผู้ให้ย่อมได้รับความรัก ผู้รับย่อมได้รับความสุข
ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มีการเผยแพร่ผลงาน นิทรรศการ การจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่หน่วยงานอื่น และจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการขยายผลการดำเนินงาน ขับเคลื่อนสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ในศูนย์การศึกษาพิเศษ จากการอบรมขยายผลดังกล่าว ทำให้มีสถานศึกษานำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการเป็นสถานศึกษาพอเพียง ดังนี้ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุโขทัยได้รับการประกาศให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2564 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ได้รับการประกาศให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2565 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอรับการประเมินสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2567
จากการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่การขับเคลื่อนสถานศึกษา ยึดหลักความเหมาะสม ความพอดี มีเหตุ มีผล และความไม่ประมาท ประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา บนพื้นฐานหลัก 2 เงื่อนไข 3 หลัก 4 มิติ 3 ศาสตร์ และ 4 พระบรมราโชบาย จัดการศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของนักเรียนพิการ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาผู้เรียน คือพอประมาณกับศักยภาพของผู้เรียน พอประมาณกับภูมิสังคมของศูนย์การศึกษาพิเศษ และชุมชน ฝึกให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็น อย่างมีเหตุผล ตามศักยภาพ และมีภูมิคุ้มกันส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้ความรู้ อย่างรอบคอบระมัดระวัง ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษา รู้หน้าที่ มีความพอเพียง เป็นพลเมืองของสังคม และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข อยู่อย่างพอเพียง ไม่เป็นภาระต่อผู้อื่น